สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ Ford Fiesta นะครับ วันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ คุณพี่โหลด รายชื่อไว้ในนี่ไหม
ในมือถือใช่ไหม
ในจอเนี่ย ถ้ามีคนโทรมาก็จะโชว์ชื่อนะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ก็คือถ้าเวลานั้นก็คือเข้าตรงนี้
แล้วก็นี่ดาวน์โหลดได้เลยครับนี่
พิมพ์ดาวน์โหลด มันต้องพิมพ์จากในนี้เหรอ
ไม่ครับคุณพี่ต้องให้สิทธิ์ครับ
ไม่สิ
ครับ เดี๋ยว รายชื่อแล้วก็จะ
อ๋อ
ขึ้นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเป็นวิทยุนะครับ สายวิทยุ เป็นตัวเดิมของรถเนาะ
ใช่ใช่ตัวเดิม อยู่ข้างบน
เวลาออกกดตรงนี้นะครับคุณพี่
โอเค
ไม่งั้นมันจะเล่นอยู่ มันจะมีเสียงรบกวน แล้วก็
แล้วคำว่า music ตัวนี้คืออะไร
music ตัวนี้เล่นเพลงที่ เสียบในแฟลชไดรฟ์เห็นไหมครับ
อ๋ออันนี้เสียบได้นะ
ครับ เสียบ USB
ใช่ใช้ได้สองตัวเลยนะอ๋อโอเค
ครับ มันก็จะเล่นเพลงในนี้หรือว่า
ไอ้สองตัวนั้นมันก็คือสามารถเสียบได้สองอัน
ครับ
เป็นหัวเดียวกัน
หัวเดียวกันครับ
โอเค
มันจะแยกช่อง มันจะมี บางช่องที่เป็นเสียบ Data กับบางช่องที่เสียบ ชาร์จ
โอเค
ครับพี่ลองสมมติ
เดี๋ยวดูตัวนี้จะลองดูไหม
ลองดูครับ
เอามาลองดู
คุณพี่เสียบให้หน่อยครับ
เสียบอันนี้นะ
ครับ ใช่ ครับผม และทีนี้แล้วก็ ไปที่ตัวจัดการไฟล์ นี่ครับ ไดรฟ์ ของเรา
อ๋อ
ครับอันนี้มีเพลงใช่ไหมครับ
เลือกเอา ใช่หมดเลยเรียนทั้งหมดเลย
ก็ถ้าไปตัวนี้ก็จะเล่นเพลงได้ แต่ก็นั่นไงมาแล้ว
ก็ไล่ไปเลย
ครับ นั่นเลยครับ แล้วก็
ถ้าโหลด Facebook ทำไงเนาะ
ต้องไปที่ Play Store ครับ Play Store นี่ครับ แล้วก็ พิมพ์ Facebook แล้วก็โหลดได้เลยครับ
อ๋อก็ต้องพิมพ์ก็ต้องมีชื่อเข้าอีก
ครับผม ใช่ นี่
เอาไปที่ Play Store นะ
แล้ว ครับที่ Play Store
วิดีโอก็คือเป็น
ตัว
ตัวที่บันทึกกันจะต้องบันทึก
ครับในนี้มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีโอเค
โอเคก็ต้องบันทึกแล้วก็เสียบที่หัว
ครับ แล้วตัวนี้ก็ตัวอ่านรูปภาพ
อ๋อ
ไม่มีรูป แล้วก็
ตัวนี้มันมี memory เป็น SD card ไหมเป็น
ไม่มีครับไม่มีครับมีแค่ในตัวครับ
ไม่มีนะ โอเค
แล้วก็ไอตัวทีวีของคุณพี่เนาะ
อ่า
ตัวทีวีก็เข้าตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ชื่อไม่ตรงนะครับคุณพี่
โอเค
เราดูที่
ได้ครับ
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลย
หัวใจ นี่ครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่าน
ก็ใช้นี่ได้
ก็ใช้รีโมทได้
มา ปกติลูกจะออกไปทำมาหากินได้เงินวันละประมาณ 250 บาท
กระจกวิ
แต่บางช่อง
างไต คีโม ฉายแสง ก็จ่ายค่ารักษาได้ตามจริง ประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้า จากอาริอันส์อยุธยา
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี 2563 15-20 กันยายนนี้ที่เพชรบูรณ์
แล้วก็ตัวนี้ เมนูคืออะไร
อสมทร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อ๋อให้เลือกได้
ถ่ายทอดสดวันที่ 16 กันยายน ชมพิธีเปิดยิ่งใหญ่ขบวนพุทธมหาธรรมราชา
อ๋อ
น้ำวัดบวชชนะมารจังหวัดเพชรบูรณ์
นะครับ
วันที่ 17 กันยายนเวลา 10 นาฬิกา
ถ้าคุณพี่กดโฮมเนี่ยมัน จะเล่นอยู่นะครับ
ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30
อันนี้ก็คือจะไว้ดู
ครับ
พบกับ S Pen ใหม่ใน Samsung Galaxy Note
อ๋อโอ เค
ใช่
20 ทำงานง่ายเหมือนพกคอมไป
มันจะเล่นอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ทุกที่
อันนี้ทางลัด
ถ้าจะเล่นก็แรงไม่สะดุด
เข้าใจเข้าใจ
Samsung Galaxy Note 20 และ 20 Ultra Power Phone ยุคใหม่
นี่ครับ
work กว่าใครในแบบคุณ
สมมติว่า เรายัง
กระล้างต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
อยากไปหน้าอื่นแต่ว่ายังอยากให้มันเล่นอยู่อยาก
อ่าโอ
ทำ
ฟังอยู่
เคโอเค
เองที่บ้านก็ได้
แล้วก็
โอเคโอเค
ด้วย
กดโฮมได้
กดโฮม
OK Herbal แค่ 15 นาทีเอง
เลยแต่ถ้า
ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ไม่ดูแล้วไม่เล่นแล้วก็ต้องกดออกตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ปิดผมขาว
ก็จะหายไป
โอเคเข้าใจแล้ว
นี่ครับ แล้วก็เกียร์ถอยคุณพี่ลองเกียร์ถอยให้หน่อยครับ
ยืนถอย
ถอยเกียร์ถอย
ต้องสตาร์ทไหม
อ๋อไม่ต้องครับ
เข้าไปเลยเหรอ
ครับเหยียบ เกียร์ถอยได้เลย
ต้องกดไหมไม่รู้เหมือนกันว่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นะครับ
อ๋อ
อ๋อมันชี้ฟ้าอยู่
สีฟ้าเราต้องตั้งใหม่
<laughs> ครับเพราะเปิดฝากระโปรงอยู่ครับคุณพี่
อ๋อเออใช่
<laughs> คุณพี่
ต้องไปแต้มปิดให้หน่อยเลยปิดหลัง
เกียร์ P เดี๋ยวผมปิดให้ครับ
ปิดฝาหลังให้หน่อย
เดี๋ยวผมปิดให้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่
เป็นไงครับ
อ่าครับ
ระดับเดิมเลย
โอเค
ทีนี้ก็เกียร์ P แล้วก็
เครื่องบันทึกเสียงเครื่องคิดเลขดาวน์โหลดเพลง
หมดแล้ว ครับ พวกนี้ก็
อันนี้ก็คือเป็นตัวนำทางเหรอ
ตัวนำทางครับตัวเดียวกันกับ Google Map ครับครับผม
กับ map แต่ว่าเรา ใช้อันนี้ดีกว่า
ครับเหมือนกันครับมันเป็นแค่ไอคอนเฉยๆครับ
อ๋อเหมือนกันเหรอ อ๋อโอเคก็คือผมเข้าอันไหนก็ได้นะบอกเลย
อันไหนก็ได้ครับ
ได้ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ Phone Link เอารูปหน้าจอโทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอเครื่องเล่นครับ
อ๋อ
แต่ว่า ไม่สะดวกครับไม่แนะนำครับ
ไม่แนะนำ โอเคโอเค
แล้วก็
ราคาเซ็ตตัวเนี้ย
คาร์ซีทไม่ได้ใช้ครับคุณพี่ เป็นพวกรถที่ ตั้งค่าในจออย่างเช่นของคุณพี่ก็ตั้งค่าในจอตัวเล็กได้เนาะ
อืม ใช่ตัวเล็กได้แต่ว่าของผมมันจะไม่ได้มีเยอะมากไม่มีเรื่องพวกลบโค้ดอะไรมันไม่มีเพราะมันเป็น1.4
ครับ ครับมัน
เครื่อง1,400
ครับมันไม่ support ก็เลยใช้ไม่ได้
ใช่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 โอเค
แล้วก็ หมดแล้ว
หมดยังหมดแล้วครับ
หมดแล้ว ตัวนี้ล่ะ มัน Google เสียบแฟลชไดรฟ์ ไอตัวกล้องติดหน้ารถที่ผมว่าก็มาเสียบตรงนี้ครับคุณพี่ นี่
อ๋อ
แล้วก็มาเสียบที่แฟลชไดรฟ์
ก็มาเสียบตรงนี้ได้
ครับครับเสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จมันก็ จะบันทึกของมันแล้วก็ส่งสัญญาณภาพมาที่ จอของเราได้ครับพอบิดสวิตช์ เครื่องทำงานปุ๊บมันก็บันทึกอัตโนมัติเลย ครับ แล้วก็มาที่ YouTube ทีนี้ดูหนังใน YouTube ก็ได้ ดูใน ข้ามไป ดูในไอ้กล่องทีวีดิจิตอลก็ได้ สองอย่างเลย
ได้ตัวนี้มัน ถ้าผมมีตัว